หลักการไม่มีตนเองไม่มีผู้อื่นที่ก่อทุกข์ ครั้นอเจลกัสสปะได้รับพุทธานุญาตให้ทูลถามปัญหาได้ จากพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วได้ทูลถามปัญหากับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญความทุกข์เป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองหรือพระเจ้าข้า ดูหลักเรื่องของความทุกข์ สุขทุกข์กรรม นะ จะอยู่ในหลักเดียวกัน บอกว่าความทุกข์ บุคคลกระทำเองหรือผู้เจ้าบอกว่า อย่ากล่าวอย่างนั้นเลยกัสสปะ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญความทุกข์เป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำให้หรือพระเจ้าข้า อย่ากล่าวอย่างนั้นเลยกัสสปะ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญความทุกข์ เป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยและผู้ บุคคลอื่นกระทำให้ด้วยหรือพระเจ้าข้า อย่ากล่าวอย่างนั้นเลยกัสสปะ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ความทุกข์เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ทำเองหรือใครทำให้เกิดขึ้นได้หรือพระเจ้าข้า อย่ากล่าวอย่างนั้นเลยกัสสปะ เขาเริ่มงงละ เขาก็ถามต่อว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญความทุกข์ไม่มีหรือพระเจ้าข้าดูก่อนกัสสปะ มิใช่ความทุกข์ไม่มีที่แท้ความทุกข์มีอยู่ อืม ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญถ้าอย่างนั้น พระโคดมผู้เจริญย่อมไม่รู้ไม่เห็นความทุกข์กระมัง ดูก่อนกัสสปะ เราจะไม่รู้ไม่เห็นความทุกข์ก็หาไม่ได้เราแลย่อมรู้ย่อมเห็นซึ่งความทุกข์ อืม กัสสปะเริ่มงง ทำเองก็ไม่ใช่ คนอื่นทำให้ก็ไม่ใช่ทั้งตนเองทั้งผู้อื่นก็ไม่ใช่ หรือไม่ใช่ทั้งสองก็ไม่ใช่ แล้วก็ถามแล้วความแสดงว่าความทุกข์ไม่มีใช่ไหมก็บอกไม่ใช่อีกเอาแสดงว่าความทุกข์มีแต่พระโคดมไม่เห็นความทุกข์ละมั้งก็ไม่ใช่ที่แท้รู้เห็นความทุกข์ นะ อืม ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ เมื่อข้าพระองค์ทูลถามว่า ความทุกข์เป็นสิ่งที่บุคคลทำเองหรือนะ ทรงตอบว่าอย่ากล่าวอย่างนั้นเลย เมื่อถามว่าบุคคลอื่นกระทำหรือก็บอกว่าอย่ากล่าวอย่างนั้นเลย หรือว่าบุคคลทำเองด้วยคนอื่นกระทำด้วยก็บอกว่าอย่ากล่าวอย่างนั้นเลย หรือบอกไม่ใช่ทั้งสองก็บอกอย่ากล่าวอย่างนั้นเลย ข้าพระองค์ถามว่าความทุกข์ไม่มีหรือก็บอกว่าไม่ใช่ความทุกข์ไม่มีที่แท้ความทุกข์มีอยู่ ครั้นถามว่าถ้าอย่างนั้นพระโคดม ย่อมไม่รู้ไม่เห็นความทุกข์กระมังดังนี้ก็ยังทรงตอบว่าเราจะไม่รู้ไม่เห็นความทุกข์ก็หาไม่ได้เราแล ย่อมรู้ย่อมเห็นความทุกข์ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงตรัสบอกซึ่งเรื่องราวแห่งความทุกข์ ขอจงทรงแสดงเรื่องความทุกข์แก่ข้าพระองค์เถิด ดูก่อนกัสสปะ นะ เมื่อบุคคลมีความสำคัญมั่นหมายมาแต่ต้นว่าผู้นั้นกระทำผู้นั้นเสวยผลดังนี้แล้ว เขามีวาทะว่าความทุกข์เป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองดังนี้ นั่นย่อมแล่นไปสู่คลองแห่งสัสสตทิฏฐิ คือถือว่าเที่ยงนะ ดูก่อนกัสสปะเมื่อบุคคลถูกเวทนากระทบ ให้มีความสำคัญมั่นหมายว่าผู้อื่นกระทำผู้อื่นเสวยผล ดังนี้เสียแล้วเขามีวาทะว่า ความทุกข์เป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำให้ดังนี้ นั่นย่อมแล่นไปสู่ คลองแห่งอุจเฉททิฏฐิก็คือถือว่าขาดศูนย์ ดูก่อนกัสสปะ ตถาคตย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนั้นคือตถาคตย่อมแสดงดังนี้ว่าเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารทั้งหลายเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ พระองค์จึงตรัสอธิบายสาย การเกิดขึ้นแห่งธรรมชาติทั้งหลาย และ ลำดับขั้นของการดับไปคือเพราะความจางคลาย ดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารนะ <coughs> ก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีเหตุปัจจัยในการเกิดขึ้น อเจลกัสสปะนั้นกล่าวสรรเสริญพระธรรมโอวาทนั้นแล้วทูลขอบรรพชาอุปสมบทกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นได้อุปสมบทแล้วไม่นานนักก็กระทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผลอันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ ได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลาย นี่มุมหนึ่ง อีกมุมหนึ่งตรัสกับพระอานนท์ บอกอานนท์ในคราวหนึ่งที่เราอยู่ที่ป่าไผ่เป็นที่ให้เหยื่อแก่กระแตใกล้กรุงราชคฤห์นี่เอง ครั้งนั้นเวลาเช้าเราครองจีวรถือบาตรเพื่อไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ คิดขึ้นมาว่ายังเช้าเกินไปสำหรับการบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ ถ้าไฉนเราเข้าไปสู่อารามของปริพาชกผู้เป็นเดรัจฉีเราอื่นเถิด เห็นไหมบิณฑบาต เดินถือบาตรจีวรไปแต่มืด พอใกล้บ้านปุ๊บเนี่ยผู้เจ้าก็จะพิจารณาว่าเอ๊ะสมควรเข้าดีหรือไม่ ท่านก็จะพิจารณาเออรู้สึกยังเช้าเกินไปนะชาวบ้านอาจจะยังไม่ตื่น นะ ก็เลยอ่ะเดี๋ยวก่อนละกัน ระหว่างที่คอยก็เลย เดินไปคุยกับปริพาชกตามอารามของปริพาชกอื่นๆดีกว่านะอย่างนี้ อืม ดูก่อนอานนท์ เราได้เข้าไปสู่อารามของปริพาชกผู้เป็นเดรัจฉีเหล่าอื่นกระทำสัมโมทนียกถาแก่กันและกัน นั่งลงณที่ควรข้างหนึ่งดูก่อนอานนท์ปริพาชกผู้เป็นเดรัจฉีอื่นเหล่านั้น ได้กล่าวกับเราผู้นั่งแล้วอย่างนี้ว่าท่านโคตมะ มีสมณพราหมณ์บางพวกที่กล่าวสอนเรื่องกรรม ย่อมบัญญัติความทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ตนเอง ทำเอาเองด้วย มีสมณพราหมณ์อีกบางพวกที่กล่าวสอนเรื่องกรรม ย่อมบัญญัติความทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ผู้อื่น กระทำให้ มีสมณพราหมณ์อีกบางพวก <coughs> ที่กล่าวสอนเรื่องกรรม ย่อมบัญญัติความทุกข์ว่า เป็นสิ่งที่ตนเองทำเอาเองด้วยผู้อื่นทำให้ด้วย มีสมณพราหมณ์อีกพวก <coughs> ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมย่อมบัญญัติความทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ทำเองหรือใคร ทำให้ก็เกิดขึ้นได้ ในเรื่องนี้ท่านโคตมะของพวกเรา จะพูดว่าอย่างไรจะกล่าวว่าอย่างไร และพวกเรากล่าวอยู่อย่างไรจึงจะเป็นอันกล่าวตามคำที่ท่านโคตมะกล่าวแล้ว แม้แต่ปริพาชกยังไม่กล้ากล่าวผิดไปจากคำพูดผู้เจ้าเลย นะ เวลาเขาจะพูดว่าเป็นวาทะของใครคำของใครเขาจะต้องก๊อปปี้คำของคนนั้น อย่างไม่มีข้อผิดพลาด นะ ไม่เป็นการกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริง แต่เป็นการกล่าวโดยถูกต้องและสาธมิกบางคนที่กล่าวตามก็จะไม่พลอยเป็นผู้ที่ควรถูกตำหนิไปด้วยดังนี้ ถามพระเจ้ามีความเห็นอย่างไร นะ พระเจ้าบอก ดูก่อนอานนท์ เมื่อเราถูกถามอย่างนี้แล้ว ได้ตอบ แก่ปริพาชกเหล่านั้นว่า ดูก่อนท่านทั้งหลายทุกนั้นเรากล่าวว่า เป็นเพียงสิ่งที่อาศัยเหตุปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเกิดขึ้น ทุกนั้นอาศัยเหตุปัจจัยอะไรเล่าทุกนั้นอาศัยปัจจัยคือผัสสะ อาศัยเหตุคือผัสสะ ผู้ใดกล่าวอย่างนี้แลชื่อว่ากล่าวตรงตามที่เรากล่าว ไม่เป็นการกล่าวตู่เราด้วยคำไม่จริงแต่เป็นการกล่าวโดยถูกต้องและสาธมิกบางคนที่กล่าวตามก็จะไม่พลอยกลายเป็นผู้ที่ควรถูกตำหนิไปด้วย เพราะฉะนั้นผู้เจ้าจึงบอกว่าทุก อาศัยเหตุคือผัสสะ จะมีในอีกพระสูตรหนึ่ง ซึ่งพระเจ้าจะบอกว่ากรรมอาศัยเหตุปัจจัยคือผัสสะผู้ใดกล่าวอย่างนี้ชื่อว่ากล่าวตรงตามที่เรากล่าว เพราะฉะนั้น บางครั้งอาตมาก็เลยรวมเรื่องของกรรมกับทุกข์นะ ว่าเป็นสิ่งที่อาศัยเหตุปัจจัยคือผัสสะ แล้วเกิดขึ้น นะแล้วก็ลักษณะอันนี้ก็คือว่า ทุกข์หรือกรรม ไม่ได้ ว่าตนเองทำไม่ใช่ผู้อื่นทำไม่ใช่ทั้งตนเองและผู้อื่น ไม่ใช่เกิดขึ้นมาเองลอยๆดูก่อนท่านทั้งหลาย ในบรรดาสมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมทั้งสี่พวกนั้น สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใดบัญญัติความทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ตนเองทำเอาเองด้วย แม้ความทุกข์ที่พวกเขาบัญญัตินั้นก็ยังต้องอาศัยผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดมีได้ สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใด บัญญัติความทุกข์ ว่าเป็นสิ่งที่ผู้อื่นทำให้ แม้ความทุกข์ที่พวกเขาบัญญัตินั้นก็ยังต้องอาศัยผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดมีได้ ปัจจัยแปลว่าเหตุนะ อาศัยผัสสะเป็นเหตุจึงเกิดมีได้ สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใด บัญญัติความทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ตนเองทำเอาเองด้วยผู้อื่นทำให้ด้วย แม้ความทุกข์ที่พวกเขาบัญญัตินั้นก็ยังต้องอาศัยผัสสะ เป็นปัจจัยจึงเกิดมีได้ ถึงแม้สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใด บัญญัติความทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ทำเองหรือใครทำให้เกิดขึ้นได้ก็ตาม แม้ความทุกข์ที่พวกเขาบัญญัตินั้นก็ยังต้องอาศัยผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดมีได้อยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นใครจะบัญญัติกรรมแบบไหนก็ตาม <coughs> ก็จะต้องอาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจผัสสะทางอายตนะทั้งหก เป็นเครื่องสื่อสารหรือเครื่องพูดให้เกิดขึ้นอยู่นั่นเองเว้นจากผัสสายตนะทั้งหลายไม่ได้เลย ดูก่อนท่านทั้งหลายในบรรดาสมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมทั้งสี่พวกนั้น นะ มีคนพูดเรื่องกรรมเยอะในประเทศไทยนะ ถ้าเราศึกษาพุทธวจนะตรงนี้โยมจะเห็นเลยว่าใครเนี่ยอธิบายเรื่องกรรมเนี่ยผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิออกนอกแนวคำสอนพระตถาคตบ้างนะจะเห็นค่อนข้างชัด เพราะบางคนก็บอกว่าอาเนี่ยกรรมเนี่ยเกิดจากผีบันดาลนะ นะผีประจำตัวเนี่ยผีตรงนู้นมามาเทวดาประจำตัวคนนั้นคนนี้โดนบันดาลนี่ตลอดนะ อืม ก็จะมี มันก็จะเข้าข่ายว่าผู้อื่นบันดาลทุกข์หรือบันดาลกรรมให้อย่างนี้ <coughs> ในบรรดาสมณพราหมณ์พวกที่กล่าวสอนเรื่องกรรมทั้งสี่พวกนั้น สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใดบัญญัติความทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ตนเองทำ ตนเองทำเอาด้วยตนเอง สมณพราหมณ์พวกนั้นหนาเว้นผัสสะเสียแล้วจะรู้สึกต่อความทุกข์นั้นได้ดังนั้นหรือ นั่นไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้ ก็ตัดทั้งสี่พวกเลยแล้วก็สรุปบอกว่า เว้นจากผัสสะแล้วเนี่ยจะรู้สึกต่อความทุกข์ที่บัญญัติเนี่ยนะได้ไหมไม่ได้ พระองค์ตรัสอีกพระสูตรหนึ่ง คล้ายกัน จะเดินไปบิณฑบาตยังเช้าจึงเข้าไปสู่อารามปริพาชก แล้วทีนี้ก็ตรัสเรื่องกรรม ว่าบางพวกสอนเรื่องกรรม ย่อมบัญญัติความทุกข์ว่าตนเองทำผู้อื่นทำตนเองทำด้วยผู้อื่นทำด้วย หรือไม่ใช่ทั้งสอง พุทธเจ้าก็ตรัสเหมือนเดิมอีกว่า ทุกข์นั้นเรากล่าวว่าเป็นเพียงสิ่งที่อาศัยปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเกิดขึ้น ทุกข์นั้นอาศัยปัจจัยอะไรเล่าทุกข์นั้นอาศัยปัจจัยคือผัสสะ ตรัสเหมือนกับพระสูตรเมื่อสักครู่นี้ทุกอย่าง แล้วพระอานนท์จึงบอกว่าน่าอัศจรรย์พระเจ้าข้าไม่เคยมีแล้วพระเจ้าข้า ในข้อที่ในการใดอัฏฐะทั้งปวง นะ คือความหมายหรือคำแปล จักเป็นอัฏฐะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วด้วยบทเพียงบทเดียว นะก็คือว่าผัสสะ อันเดียว คำสั้นๆคำเดียว และอัฏฐะนั้นจะพึงเป็นอัฏฐะที่เมื่อกล่าวโดยพิสดารแล้วจะพึงเป็นของลึกซึ้งด้วยมีลักษณะดูลึกซึ้งด้วยไหมพระเจ้าข้า ถามผู้เจ้า ผู้เจ้าก็เลยบอกดูก่อนอานนท์ถ้าอย่างนั้น คำตอบในกรณีนี้จงแจ่มแจ้งกับเธอเองเถิด นะ ไม่รู้ไปคิดเอาเองแล้วกัน นะ อืม พระอานนท์ก็เลยบรรยาย บรรยายปฏิจจสุบาท ให้ผู้เจ้าฟัง เพราะผู้เจ้าสรุปจบที่ ผัสสะอย่างเดียว นะและพระอานนท์ก็บอกเนี่ยถ้าจะกล่าวโดยละเอียดแล้วเนี่ยจะเป็นของที่ลึกซึ้งด้วย อย่างนั้นใช่ไหมพระเจ้าข้า พระเจ้าก็เลยบอกงั้นอานนท์คำตอบนี้แจ่มแจ้งกับเธอเองเถิด พระอานนท์ก็เลยบรรยายสายปฏิจจะเลย นะ ถ้าคนทั้งหลายจะพึงถามข้าพระองค์อย่างนี้ว่าข้าแต่ท่านอานนท์ ชรามรณะมีอะไรเป็นเหตุเกิดมีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิดมีอะไรเป็นเครื่องกำเนิดมีอะไรเป็นแดนเกิดดังนี้ เนี่ยแก่และตาย มันมีอะไรเป็นเหตุเกิดของมัน ดูก่อน <coughs> ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ถูกถามอย่างนี้จะตอบแก่เขาอย่างนี้ว่าดูก่อนท่านทั้งหลาย ชรามรณะมีชาติเป็นเหตุให้เกิด มีชาติเป็นเครื่องก่อให้เกิดมีชาติเป็นเครื่องกำเนิดมีชาติเป็นแดนเกิดดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ถูกถามอย่างนี้แล้วจะตอบเขาอย่างนี้ แก่และตายเนี่ยมีเพราะการเกิดเป็นเหตุ นะ พระนนท์ก็เลย ไล่สายปฏิจจะนะว่าอะไรเป็นเหตุเกิดของอะไรจนกระทั่ง ถึงภพชาติชรามรณะนะ <coughs> ไล่มาทั้งหมดภพอุปทานตัณหาเวทนา ไล่มาจนกระทั่งถึงผัสสะ ย้อนกลับมาที่ผัสสะ นะ และพระอานนท์ก็สรุปตรงนี้ว่า ดูก่อนท่านทั้งหลายเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งผัสสายตนะทั้งหกนั่นแหละ จึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาย้อนกลับมาพระอานนท์ตอบ พระเจ้าเนี่ยย้อนจาก ล่างขึ้นไปถึงบนถึงผัสสะ แล้วก็บอกว่าเพราะความดับแห่งผัสสะทั้งหมดอย่างที่พระเจ้าบอกเนี่ยว่าทุกอย่างมีเพราะผัสสะ นะ พระอานนท์ก็เลยบอกเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งผัสสายตนะ นะ ผัสสะบวกกับอายตนะเป็นผัสสายตนะทั้งหกนี่แหละจึงมีความดับแห่งผัสสะ แล้วก็ไล่ว่าผัสสะดับเวทนาก็ดับตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะดับไล่มาเลย อืม